แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน ปีนี้เลิกดีวันจันทร์น้องนับวันตั้งตารอ อกหวานวันไหว วันใจ ผู้ชายรูปหล่ออายเพื่อนอายแม่อายพ่อแต่กลัวจะรอเก้อเหมือนสายบัว น้องอายเขานัก คนชักนินทากันทั่วชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัวกลัวใจของพี่นักหนา จะขอก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมันปีนี้เลิกดีวันจันทร์น้องนับวันตั้งตารอ อกหวานวันไหว วันใจ ผู้ชายรูปหล่ออายเพื่อนอายแม่อายพ่อแต่กลัวจะรอเก้อเหมือนสายบัว น้องอายเขานัก คนชักนินทากันทั่วชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัวกลัวใจของพี่นักหนา จะขอก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม
สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนเต้นไลน์แดนซ์เพลงจะขอก็รีบขอนะครับ มีทั้งหมด สี่ แปด นะครับ มาเริ่มกันเลยง่ายๆ แปดที่หนึ่งอย่างเดียวก่อนนะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเคอีกครั้งหนึ่งค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด ชี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เน้นนะครับให้สะโพกวนออกนะ ห้า ห หก เจ็ด แปดพร้อมกับมือนะครับไล่มานิ้วก้อย นิ้วก้อยนะโอเคนะต่อไปแปดที่สองเตะเท้าข้างขวาหนึ่ง สอง สาม สี่ถอยเท้าข้างขวา ห้า หก เจ็ด แปด เอาใหม่ครั้งหนึ่งแปดที่สอง ห้า หก เจ็ด แปดเตะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดต่อไปแปดที่สามก้าวเท้าขวาขึ้นมาแตะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอาใหม่ครั้งค่ะห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกสะโพกยกขึ้นลงเจ็ดและแปดต่อเนื่องกันใหม่ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อไปแปดสุดท้ายแปดที่สาม หนึ่งย่อสอง สามย่อสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดโอเค เริ่มใหม่แปดที่หนึ่ง แปดที่สอง แปดที่สาม แปดที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเตะหนึ่ง สองเตะสาม สี่ถอยห้า หก เจ็ด แปดแตะหนึ่ง สอง สาม สี่ยกห้า หก เจ็ด แปดถอยหนึ่งย่อสองถอยสามย่อสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดโอเคเร็วขึ้นห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 ห้าและหกและเจ็ดและแปดเมื่อครบแปดแล้วเปลี่ยนทิศทาง นะครับขออนุญาตสอนอีกทิศทางนะครับคือด้านหลังเลยนะครับโอเคพร้อมกันขึ้นด้านหลังหันหลังพร้อมกันห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 ห้าและหกและเจ็ดและแปดโอเคมีทั้งหมดสี่แปดนะครับเล่นทั้งหมดสี่ทิศทางแต่ที่สอนไปมีแค่สองทิศทางนะครับผมมาลองฝึกซ้อมและเต้นตามดูนะครับเต้นได้แล้วส่งคลิปมาให้ชมกันบ้างนะครับว่าเต้นเป็นยังไงบ้างนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ